สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อากาศกำลังดีเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวจะนำของไปถวายนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราได้กล้วยด่างมานะคะ นี่ก็เตรียมถอยรถมาเพื่อว่าจะนำของที่เราจะไปถวายในวันนี้นะคะ ก็อุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมขึ้นบนรถกันเลยนะคะ ก็เตรียมอุปกรณ์ไปนะคะ จากบ้านกันไปเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้เตรียมขนของสัมภาระเรานะคะ ลงรถนะคะ โอเคนะคะทุกคน วันนี้เราก็มาถวายตามสัญญาแล้วนะคะ คือเป็นหัวหมูเนาะนี่ก็เตรียมดอกไม้นะคะ หมากพลูกล้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาพันเมี่ยงกับอะไรนะ บุหรี่นะคะ เราจะมาพัน นี่จะเอาถวายเจ้าที่นะคะ ตอนนี้กำลังเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ปันมุนีขี้โย <laughs> นี่นะคะ แล้วก็ดอกไม้อะไรเราก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมนะคะ โอ้ฝีมือการพันก็ยังใช้ได้อยู่ โอเคค่ะ โอเคแล้วพี่เอานี่ไว้แม่ธรณี10คำ กล้วยกับข้าวเหนียว
10 เอานั่นขยับไปตั้งบินมาเว้ยนะเขาหวานได้มาเลี้ยงมาดู หอมกำเนาะพร้อมแล้วจะเลี้ยงจะดูละอ่ะหูหลายตาพอเด้อ
หูหลายตาพอแล้ว
แต่ถ้าว่ามีก็ลุดสั้น
สั้นก็
ยาวก็ไม่ มันต้องได้ โอ้
อัดวิดีโอได้ตัวแล้วตัวก็จะว่า
มาอันแดกกระติกกระแตงเอาเด้อเน้อ เนี่ยกับหัว มดเนี่ยก็โอ้ยเอา ก็ดีจะตีทหาร อิ่มให้เต็มมัก เรายา เบียร์
ข้างนี่กะ
หมด
โทรศัพท์เอาข้างนี่กะ
มาปุ๊บมาปะเพละ
จำถึงจน นางแม่ไม้เขาเลี้ยงก็ดีอยู่นี่ก็มากินหอมตอมวันกันนี่หมดกะ มาได้กันหมดก่อนนี่ถ้ามาหมดก็ทำไมคานี่ยาวแต่ถ้าบ่มีกับเฮ้ยนี่ลุดออก
จะได้เนาะ
จะได้คือกันเหงา เดี๋ยวยังยางราบพุ่นอ่ะ
ตอนนี้กำลังลาบนะคะทุกคน
จะจำนี่ก็อยู่นี่
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
นะ มื้อนี้
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
พุ่งอย่างประมาณนี้แหละ
นะคะ
พุทธหมดแล้วก็ที่อยู่ในห้อง
ก็เป็น
เจ้าใหญ่ตั้งเหนียว
ประเพณีเดิมๆของคนทางเหนือนะคะ
หอมตอมวันกันนี่ก็นี่มากันได้ก็
การวาง
ได้ก็ถ้าบ่ได้ก็ไม่ได้สั้นถ้ามาได้ก็เหงาเลย มา
พุ่งมันเนาะ
เนาะพุ่งเนาะพุ่งเป็นเจ้าหัวนี่ได้เอาพุ่งเอาเข้ามานี่ก็เหงาแต่
พอก็ชักพุ่งเนาะ
มาหรือเปล่า
ยังใหญ่
งามงาม
มาละมาละ
พุ่งเนี่ย
มาละมาบอกเลขบอกหวยตัวเนอมากินมาอย่างเนอ
ไข่อะไร ไข่ เมียข้า
คนขามาขาลาบกันนะคะ นี่ก็เป็นมือลาบของเราโดยเฉพาะเลยนะคะ เริ่มลาบกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ซุปลาบนะคะให้ทุกคนได้ดูวิธีการซุปลาบกันนะคะ
พริกป่นอยู่นี่ก็กัดตั้งเนี่ยมาหันนี่
ผสมเครื่องเคียง พริกป่นนะคะ ถ้าเราชอบรสแซ่บหน่อยเราก็ใส่เยอะหน่อย
อยู่ไหน
กาเนี่ย
เนาะ
เพิ่นให้ฮือตัวไป ให้ฮือตัวเดินทาง
มันใช่เองเหรอเนาะ
เราก็ใส่ผงแซ่บเข้าไปนะคะ เมื่อกี้นะคะผงแซ่บลงไปแล้ว
เนี่ย มาห้องกล้องนะก่อน หลอดห้องดิ่ง
เอิ้นมากะ เอิ้นมาเถอะ
บอกแล้วบ่มา บอกพี่เกือบบ่มาว่ะ ไปห้องมันก็ได้ เบาเลย บอกไปบ้าน หาเลยเดี๋ยว มีรถหน้ารถนี่นะ ไม่จะลืม เราเป็นยาแต่ยังลืม
หน้าตาน่าทานนะคะทุกคน เราทำแค่เล็กๆน้อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็จะโรยเกลือแบบพิสดาร เหมือนแจ็คแบ็คโฮ <laughs> โหรู้สึกจะเค็มเกินไปแล้วตอนนี้ <laughs> มัวลืมไปทำแบบแจ็คแบ็คโฮแต่ตอนนี้มันเลย ล้ำโค้งล้ำโค้ง มาเด้อมาเด้อ เราก็จะต้องถวายก่อนนะคะ ยังมาเด้อบ่ได้เตือนนะเจ้า <laughs> เรียบร้อยนะคะ เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ลาบเนื้อนะคะ
วันที่เขาจะนะ
เรามาตอนเลยกันเดี๋ยวเรา เห็นเรามาตอนแล้วกันชั่วโมงชั่วโมงของกันเนี่ย
บัดนี้ได้กันนะ
ฮะ
ว่าแดกมีอันนั้นเด้อไปจุไปหลายคือว่าอุ่นอกอุ่นใจ
เพราะนั่นก็
มาอู้กับไม่กับตอกนะ
นั่งกินจามแก้วพอล้นพดมาหานั่ง
เจ้านางใหม่ๆเขาเลี้ยงก็
ช่องคอ
ช่องคอ
ดี
เริ่มออกกัน
ฮักสมฮักษาจื้อจำนี่ก็ดี
พื้นที่ได้แล้ว
เป็นมาเลี้ยงมาดูกินหอมต่อมวนก็วันนี้จะให้จุดหลับไป
ทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตอนนี้เจ้าที่ยังไม่อิ่มนะคะ ทำไมเราถึงรู้ว่าทำไมเจ้าที่ไม่อิ่ม เพราะว่า วาไม้นะคะ
อู้มาจ๋ามาเปาะมาป้อน
ยังกินไม่อิ่มนะคะ
บ่เอา
มาฝ่ายกับจะตี ขอของมัน
ลิงหมา
ก็ได้ดาตังนะ
แต่ก็เล่นเล่นอะนะ
นะเฮ้ย เฮ้ย เน้นหนีไปปุ่นเนี่ย
หนึ่งมาทางซ้าย
เสียงกันได้ทีมาหาหนึ่งก็ได้
เอาตัวนี้ก็
เออเอาโยขึ้นบน
หนึ่ง
จับวางไปบนเนี่ยอัน
เอาโยขึ้นบน
นี่หนึ่ง
นี้ก็ ยกไปบนขึ้นบนยกบนอัน
ดันขึ้นไป
เนี่ยเนาะ
นี้ก็
อันเนี้ยแม่นแม่นก็
อันนี้มันก็
จะแม่นก็
ตอนนี้กำลังวาดูนะคะขอเลขนะคะ
แล้วก็ว่าให้ดีๆว่าคักคักแน่เนอคือแม่นคือหมัน
ขอเลขงวดวันที่
ว่าอันใดให้มีอันนั้น
มีสี่อันนะ
อะไรอย่างก็พี่ออสที่จะออกนะ
เอาไม่เป็นสักขีพยานนะ
ดีไหลกันหน่อย
มีสี่อันเนี่ยเนาะ
นี่หลายตุ้ยยังแดงอย่างเงินเนอ
16 เดือน 8 16 สิงหานี้นะคะ
สี่อันเนี่ย
แล้วก็ของถูกเนอ
64ค่ะ
อันใดที่ว่ามันจะ
เพราะว่าอันใดจะให้ได้แม่นให้หมันก็
เรามาขอเลขด้วยนะคะ
อืม
ออกอันนั้น
คืออันใด
สาธุ
ถ้าแม่นให้เหงา
สี่อันนี่
เนี่ย
ออก
แม่นเหงา
ถ้ามันบ่ได้ก็คือลุดสั้นแม่นเหงา
จุดีไหลกัน
ถูก
ว่าได้ให้มีนั่น
ใช่
ออก
เออ
กำลังก็ หูก็ได้ก้าเนาะกำลังบ่เมาได้เด้อก้าอันที่สอง้
โอ
ถูกเนี่ยนิ้วไว้สา
เมานี่ก็เป็นนี้หมดอ่ะ
ถ้าว่าแม่นก็หื้อยาวแตะแตะ
อืม
เนาะจะได้ถูกกันถึงมดมูนี่
แม่น แตะ
ถูกเลขถูกหวย วันที่ 16 สิงหา 64
หนูมาหนูกำลังมานะ
หลายนั่นกันกี้เอาควางไว้บนสองเตือแล้ว
เนี่ยสองอันเนี่ยอ๋อพอดีเด้อ
สองอันพอดี
ตอนนี้ ดอกที่3แล้วนะคะ
สามเนี่ย
ว่าเจ้าที่เขาจะให้เลขไหนนะคะ
มันมีสี่ดอกแม่นหื้อหมานดอกเด้อ ว่าจะแตะปุ่นสลากปุ่นจับตีนจับมือก็หึออกนั่นแหละ
มีโจกมีลาบจะได้นักได้กินหลายแล้วนี่ก็ได้เด้อที่ทหารเด้อคู่เด้อ
มีลาบ กันทึดๆเนาะ
เออเอ้า
นี่นะ
นี่กะ
ต้องว่าแล้วกัน
ว่าก็ว่าแต่นั่นแล้วก็
นี่เนาะแต่มันที่ชิงที่สองที่สามยังก็ว่า
บนที่หนึ่งเนี่ยไปกัดลูกบอกว่าไปกัดบน
ที่สองที่สามไม่ทำ
จานจวดอันเดียวนะครับลุง
จุดอันเดียว
อันนี้ได้บ่มีนะ
ถ้าว่าจะแต่ขอให้มัน
ถ้าว่าจะแม่นผมถึงสองผมว่ามั้ง
ถ้าบ่แม่นก็
ถ้าเหงาคือว่าแม่นถ้าแม่น ถ้าผมแม่นก็สั้นก็
โอ้โห
เบนปักนี่ชุดเลย
แม่นะ
แล้วก็ว่า
ตันปักเนี่ยเย็นชุดนะ
เสียของเด้อ บึกก่อนเนาะ
บึดก่อนนอว่ะเพิ่นว่า
มาหมดได้ว่า
ตีสถานตีอยู่บริเวณน่ะ
เปลี่ยนที่แล้วเนาะ
จำนี่แม่นมันหมานแต่
กูเอาเงินมา
ตอนนี้เราได้ <coughs> 3ตัวตรงๆแล้วนะคะ กำลังจะจุดกันนะคะก็มาลุ้นวันที่16 สิงหาคม64กันนะคะ ว่าจะได้เลขอะไรนะคะ3ตัวนะคะขอ3ตัวตรงๆแม่นๆนะคะ
หวยทุกมีโจกมีลาบของแต่ป้าข่อยแปลงสารเจ้าอย่างดีพ่อ
แม่นเนาะลำไม่ออกนะในรางวัลไงนะ
ในรางวัลมีโจกมีลาบ
มีโจกมีลาบ
เจ้ามานับถือกันปะโรเรียก
นะ
ไปจะเปลี่ยนเรื่องมาบอ่ะเนี่ย
นี่นะเนาะพอติ
ไม่นะจะแปลงที่สถานเฮ้อนะ กินก็กินกิน
รางวัลใหญ่เด้อ